สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
ะสวัสดีค่ะ
Beatiful Boxer ตัวจริงนะครับ
ญาติค่ะ
น้องตุ้มปริญญา
อ๋อ ค่ะ
เจริญผลนะครับ
ค่ะ อืม
เมื่อสักครู่นี้มีหลายท่า มีท่า
ก็ถ้าไหว้จริงๆก็เยอะกว่านี้ค่ะ
โอ้
อ๋อค่ะ
รู้เมื่อกี้มีอะไร
เมื่อกี้ก็มีเอ่อ
นี่เขาเรียกอะไร สาวน้อย
สาวน้อยปะ
เอา
ปะแป้ง
แป้ง
เอาตั้งแต่แรกเลยเหรอคะ
อ่ะแต่แรกเลย
ค่ะ
ก็มีหอบพระแม่ธรณีเข้าหาอก
อ๋อ
แล้วก็อ่าบังอายเบิกฟ้า
อืม
ซึ่งเป็นท่าที่ปัดรังควานค่ะ
อืม
แล้วก็
อ๋อครับ
มีสาวน้อยปะแป้ง ขุนแผนส่องกระจก
นี่อ๋อ
พระแม่ธรณี
อ๋อคุณแผนเหรอคะเมื่อสักครู่
ที่อันนี้คุณแผนส่องกระจกอ๋อ
ใช่ค่ะ
นี้
นะฮะอ่าเออ
ขุนแผนส่องส่องกระจกค่ะ
อ่า
เออ
แล้วก็มีท่าสุดท้ายคืออ่าท่าพระแม่ธรณีบิดมวยผม
นี่นะฮะ
อืม
แล้วก็พอยืนขึ้นมาก็เป็นกินนอนเข้าถ้ำค่ะ
อืมและท่าไหนที่เขาบอกเป็น
ค่ะ
kiss of death เป็นจูบมรณะ เออ ให้กับคู่คู่ชก เห็นเขาบอกอย่างนั้น
อ๋อ นั่นเป็นหลังชกแล้วค่ะ
อ๋อเหรอฮะอ่าหลังจากจะชก
อ๋อหมายถึงหลังชกทุกครั้งจะมีจุมพิตมรณะ
ค่ะ
นี่
ให้ไม่ได้มีโอกาสรำมวยอย่างนี้นานเท่าไหร่ละคะน้องตุ้ม
นะฮะ
ก็นานพอสมควรนะคะ
อ๋อ
อืม ตั้งแต่หลังการจากการไปผ่าตัดใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่าไปเฉาะมาเออ
แต่ก็ยังเป็น Beatiful Boxer
ครับ
รู้สึกไงคะ Beatiful Boxer ที่มีคนบอกว่าน้องตุ้มเป็นนักชกหน้าสวย
อืม
ก็คงมีอยู่คนเดียวมั้งค่ะ
เหรอคะ
ก็เลยสวยอยู่คนเดียวค่ะ
อ๋อ
เพราะว่านัก
อ๋อสวยอยู่คนเดียว
อ๋อโถ
นักมวยผู้ชายเขาไม่ค่อยมีใครแต่ง
ถ่อมตัว
อ่
หน้าทาปาก
เออนะฮะ
าค่ะ
กันนะคะ
เห็นบอกมีนักข่าวจากสำนักข่าวทั่วโลกเลยนะฮะเอ่อหลายสำนักเลยมาติดตามข่าวทำข่าวน้องตุ้มทำข่าวเรื่องอะไรบ้างครับน้องตุ้ม
ก็ส่วนมากจะเป็นเอ่อชีวิตตั้งแต่ตอนเด็กๆอะค่ะ แล้วก็
อืม
อ๋อครับ
เหมือนเป็นสารคดีอย่าง National Geographic หรือว่า
อ่
อืม
เอ่อ
า
มาก็หลายประเทศเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ครับนะฮะกลายเป็นบุคคลอินเตอร์ไปแล้วนะฮะทั้ง international และอินเทอร์เน็ตนะฮะน้องตุ้มปริญญาวันนี้น้องตุ้มจะมาพูดคุยกับเรานะครับในช่วงมุมมองแห่งรักแต่ช่วงนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบน้องตุ้มในช่วงต่อไป
นะคะ
กลับเข้าสู่รายการชูรักชูรสนะครับเราจะมาพูดคุยกับน้องตุ้มปริญญาเจริญผลกันต่อนะครับน้องตุ้มครับเคยรู้สึกนึกน้อยใจไหมครับว่าแม่เราเกิดมานี่ ตัวเป็นชาย แต่ใจเป็นหญิงเคยนึกน้อยใจไหมครับ
ก็มีบ้างเหมือนกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
มีบ้างนะฮะแล้วก็ รู้สึกเคยโทษอะไรนะ
คือรู้สึก
โชคชะตา
โชคชะตาธรรมชาติเออรู้สึกผิดไหมครับเออรู้สึก
ผิดไหมเหรอคะ ที่ที่เกิดมาเป็นแบบนี้ ก็ตรงนี้ต้องแล้วแต่ทุกๆคนเลยนะคะว่า
ครับ
จะตัดสินให้ตุ้มเกิดมาว่าผิดหรือถูกกันที่เกิดมาเป็นสาวประเภทสองหรือว่ากระเทย
อืม
อืม
เพราะว่าเอ่อตรงนี้ก็ แล้วแต่ค่ะ เพราะว่าตัวตุ้มเองตุ้มไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้ แต่
ค่ะ
อ๋อ
ตุ้มก็ยังเลือกเอ่อทางเดินซึ่งวิถีชีวิตของคนดีๆเขาเดินกันให้กับตัวเองเดินได้
นี่นะครับนั่นก็คือไม่ไป
อืม
ทำตัวให้เป็นภาระของสังคมไม่ไปทำสิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ผิดกฎหมายนะฮะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง
แต่ช่วงช่วงแรก ๆอย่างช่วงวัยรุ่นอาจจะเคยเหมือนกับมันสับสน มันไม่สบายใจกับสิ่งที่เราเป็นอยู่
ค่ะ
น้องตุ้มผ่านช่วงเวลาแบบนั้นได้ยังไงคะว่า หมายถึงจุดยังไงที่ทำให้เราเริ่ม เออ เข้าใจว่าเราเกิดมาอยู่ในสภาวะอย่างนี้เรายอมรับได้
เอ่อตุ้ม ตุ้มคิดว่าคนเรามีความใฝ่ฝันทุกคนนะคะ
ค่ะ
ว่า อ่าคือกำลังใจด้วยแล้วก็ความใฝ่ฝันที่เราจะต้องทำให้ได้ด้วย
อือฮึ
คิดว่าคนเราเกิดมาคือต้องสู้อะค่ะ คนเราจะก้าวถอยหลังไม่ได้ก้าวถอยหลังก็คือหกล้ม
อืม
เพราะฉะนั้นคนเราต้องก้าวเดินต่อไปข้างหน้า ตุ้มคิดว่าปัญหาทุกปัญหามีมีทางออก มีวิธีให้แก้ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่มีไว้ให้กุ้ม
<laughs> ปัญหามีไว้ให้แก้ไม่ได้มีไว้ให้กลุ้มอันนี้ดีมาก
เท่าที่เราทราบก็คือว่าน้องตุ้มประสบความสำเร็จมากบนสังเวียนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มมีชื่อเสียง แล้วก็ด้วยคุณสมบัติพิเศษอย่างที่เป็น อย่างที่ว่าเป็นนักมวยที่ว่าเนี่ยนะคะ ก็เริ่มเรียกว่าเข้าสู่วงการ
อืม
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมาผู้คนก็ติดตามข่าวคราวมาตลอด แล้วก็ได้รับทราบการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของน้องตุ้มจากภาพที่เราเคยเห็นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสาวเต็มตัว
ตอนนี้เป็นนางสาวตุ้มแล้วใช่ไหมที่ที่หมอกำลังจะบอก
ค่ะ
<laughs> ใช่
ใช่ไหมเออ
ใช่ไหมคะซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ
ขอบคุณค่ะ
แบบเต็มตัวที่จะเป็นแบบเหมือนกับตัดสินใจเลยอะนะคะ
ค่ะพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็นผู้หญิง
ซึ่งไม่ง่ายใช่ไหม ซึ่งการตัดสินใจงี้เขาเรียกว่าไม่ไม่ง่ายเลยเท่าที่ผม
อืม ต้องอาจจะต้องถามน้องตุ้มว่ามันช่วงผ่านเปลี่ยนตรงนี้มันเป็นไงบ้างคะ
เออ
ตอนที่ตัดสินใจว่าจะ
ครับ
เปลี่ยนแปลงร่างกายของเราเองด้วย
อืมสำหรับตัวตุ้มเองนะคะ คือถ้าถามช่วงตอนที่ตุ้มจะผ่าตัดเนี่ย
ครับ
มีหลายคนขัดแย้งว่าคิดดีแล้วหรอ
อือฮึ
อืม
ตุ้มตอบได้เลยว่าตุ้มคิดมานานแล้ว คิดมาตั้งแต่
ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเข้าวงการบันเทิงหมายถึงว่าที่เรามาอยู่ในวงการบันเทิงก็เลยอยากจะ
ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่เกี่ยว คือการที่เราทำนั้นเพราะว่าใจเราเรียกร้องมากกว่า
อืม
อืม
แล้วก็เพื่อความสุขอีกอย่างหนึ่งเรารู้ว่าคุณหมอเนี่ย ทั่วโลกเนี่ยมีไว้รักษาโรคใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งตุ้มว่าตุ้มเกิดมาเป็นแบบนี้ตุ้มเป็นโรคชนิดหนึ่ง
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นตุ้มถึงไม่คิดที่จะกลัวหมอค่ะ
ค่ะ
ปรึกษากับคุณหมอแล้วก็ให้คุณหมอแก้ไขช่วยรักษาโรคนี้ให้หายไปจากตัวตุ้มได้ไหม
อ๋อ ครับ อ่า
อา
ซึ่งทำให้ทั้งกายแล้วก็ใจตุ้มเนี่ยอยู่รวมกันได้อย่างมีความสุข
โรค สมดุลแมทช์กันโรคผิดฝาผิดตัวเขาพูดอ่านะฮะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะ
คราวนี้อยากจะให้น้องตุ้มได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังรวมทั้งเราด้วยนะครับว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับเพศของตนเองเนี่ยจากชายเนี่ยเป็นหญิงจะต้องมีการเตรียมตัวล่วงหน้า
ค่ะ
อย่างไรบ้างขั้นตอนเอาคร่าวๆแล้วกัน
เอาคร่าวๆเหรอคะเตรียมตัวล่วงหน้าคือต้อง
เออก่อนอื่นเลย
<coughs> พบกับจิตแพทย์ก่อนเลยนะคะว่า
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งนี่ไม่ใช่หมอที่ผ่าตัดเราอันนี้จิตแพทย์
จิตแพทย์นะคะว่า
อ๋อ
เราเป็นโรคจิตหรือเปล่าแล้วก็
อืม
คือเรามีจิตใจที่เป็นผู้หญิงมากน้อยแค่ไหน
อือฮึ
คือเอาให้ชัวร์เพราะว่าพอทำแล้วมันกลับไม่ได้นี่ใช่ไหมฮะ
เอาให้ชัวร์ ใช่
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่แต่สำหรับตัวตุ้มเองตุ้มพร้อมถึงขั้นที่ขนาดว่า
คือต้องให้มั่นใจ อืม
ตุ้มผ่าตัดไปแล้วเนี่ยใช้การไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขอให้ได้ตัดส่วนเกินที่
อืม ที่ธรรมชาติเขาให้มาอ๋อโอ้เหรอฮะ
<coughs> ใช่ค่ะออกไป ค่ะเพราะ
อืม
ทำใจถึงขนาดนั้น
ทำใจถึงขนาดนั้นที่พร้อมที่จะแบบ จะต้องผ่าตัดให้ได้
อืมเอาละครับไปพบจิตแพทย์ตรงนี้นานไหมฮะขั้น session ตรงนี้ต้องไปพบหลายครั้งไหมครับ
ก็ครั้งแรกตุ้มก็อายุประมาณ สิบหก สิบเจ็ด นะนะคะ สิบหก
โอ้
อืม
โอ้โหไม่ใช่ว่ากับพบวันนี้พรุ่งนี้ผ่าไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่
สิบหก
เป็นปีโอ้
นะคะแล้วก็ คือก็ตอนนั้นเนี่ยยังรู้สึกอายๆอยู่ที่จิตแพทย์จะต้องถามตรงๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็อายแบบว่าไม่กล้าที่จะตอบตรงๆ ซึ่งเป็นเป็นครั้งแรกที่พบหมอจิตแพทย์
หมอจิตแพทย์หมอครับทางจิต
ค่ะ
ค่ะก็เลยเหมือนกับว่าอ้ำอึ้ง
คุณหมอก็เลยเหมือนกับวิเคราะห์ว่ายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไร
ยังยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่คุณหมอก็เลยบอกว่าเอางี้ ค่ะใช้เวลา เอ่อใช้เวลาใช้ชีวิตแบบการเป็นผู้หญิงเนี่ยสักพักก่อนดีไหม
อื
อืม
ม
ก็คือใส่บรา
อืมอืม
ยกทรงนะคะแล้วก็
แต่งตัว
ชุดแต่งตัวแต่งหน้าเป็นผู้หญิงแล้วดูว่ามีความสุขแบบนี้ไหมถ้ามีความสุขในชีวิตแบบนี้เนี่ย
ทำใช้ชีวิตแบบผู้หญิงเลย อืม
ขั้นแรกผ่านไปละ
ค่ะ
ครับ
ก็คือพร้อมแล้ว
อืมมีคนบอกน้องตุ้มไหมครับว่าการผ่าตัดเนี่ยมันจะเจ็บ
ก็มีคนบอกค่ะเพราะว่าตุ้มก็ศึกษาจากเพื่อนหลายๆคนนะคะ
อ่านะฮะ
ค่ะ
แล้วมันจะแพงเขาบอกไหม
ค่ะ
เท่าไหร่ครับน้องตุ้มที่บอกแพงเนี่ย
ก็ประมาณเตรียมไว้ประมาณหนึ่งแสนนะคะ
โอ้
เป็นการผ่าตัดครั้งเดียวเสร็จ หรือว่าจริง ๆ แล้วต้องมี
เออมี follow up มีตามไปดูไหมอะไร
หลาย
ผ่าตัดครั้งเดียว ก็เสร็จแต่ก็พบแพทย์เป็นประจำก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่ตัวเรา
อืม
อืม
คือช่วงระยะหนึ่งเดือนแรกเนี่ยเราต้องดูแล ดูแลตัวเองด้วย
ครับ
ค่ะ พักนานไหมคะหลังการผ่าตัด?
นะฮะ
ผ่าตัดออกมาเนี่ยช่วงแรกจะพักนอนพักอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะคะ
ค่ะ
ที่นอนอยู่บนเตียงเลยห้ามไปไหนเลยแล้วก็ทานอาหารหนักๆไม่ได้คือต้องทานน้ำข้าวหรือว่าน้ำซุป
อื
ค่ะ
ค่ะพอหลังจากนั้นเนี่ย
ม
ก็กลับมาบ้านได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ
อืม
อืม
ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็กลับมาบ้านได้แล้วก็ดูแล
ครับ
ทำตาม คำแนะนำของแพทย์
ครับ
ซึ่งตัวตุ้มเองโชคดีค่ะที่ตุ้มเป็นนักกีฬาแล้วก็หายไวด้วย แล้วก็แข็งแรงไว
อ่าแข็งแรง
ค่ะ
ซึ่ง ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็ยังเตะกระสอบได้แล้ว แล้วก็แผลก็สนิทแห้งสนิทนะคะ
โอ้โห
แล้วก็
อาทิตย์กว่าๆแล้วคะไปเตะกระสอบ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วคะ
และหลังจากนั้นเนี่ยวิธีการดูแลตัวเองหลังจากที่ผ่าตัดแล้วแตกต่างไปจากก่อนผ่าตัดมากน้อยยังไงครับอืม
ค่ะก็ต้องรักความสะอาดมากขึ้น เพราะช่วง
นี่
อืม
แรกๆเนี่ยคือแผลอาจจะติดเชื้อได้
ค่ะ
อืม
แต่ตุ้มก็เป็นคนรักความสะอาดอยู่แล้วค่ะกับกับตัวนะคะ
ครับนะฮะ เอาละครับ
ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมาก
ตื่น ตื่นขึ้นมารู้สึกเหมือนเป็นคนใหม่ไหมคะคือพอเราตื่นมาหลังการผ่าตัด
ตื่นจากยาสลบฟื้นจากยาสลบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ฟื้นขึ้นมาสิ่งแรกเลยที่คิดถึงคืออะไรคะ
ฟื้นขึ้นมาสิ่งแรกเลยเนี่ยคือ ตอนนั้นคือยังไม่ฟื้นดีใช่ไหมยังเวียนศีวิงเวียนศีรษะอยู่
ค่ะค่ะ
แต่ก็นึกถึงอุ๊ยผ่าเสร็จแล้วเหรอเนี่ย เหมือนกับว่าการนอนหลับครั้งนั้นเนี่ยมันไวมากเลย
อ๋อ
เหมือนกับว่าแป๊บเดียว
อืม
หลับตาแล้วก็ลืมตาอีกทีก็มา
เอง ใช่
ใช่เพราะ
อ่า
ค่ะแบบว่า
ตอนนั้นเราไม่รู้สึกตัว
เอ๊ะทำไมไวจังเลยคุณหมอผ่าให้ฉันหรือยังเนี่ย
อ๋อ
หรือว่าตัดไป
ยังงง
หรือว่าตัดก่อนแล้วค่อยมาผ่าที่หลัง ก็พยายามที่จะแบบ
ๆเออใช่นะมันต้องตัดแล้วค่อยกรีดผ่าเออ <laughs> ผมไม่รู้นะขั้นตอนการเดา
ก็พยายามที่จะแบบ จะลุกขึ้นดูอะค่ะ
ดู
เออ
แต่ก็ไม่ได้เจ็บช่วงท้องน้อยมากเลย
มันเจ็บอ่ามันเจ็บตรงนี้อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้น้องตุ้มเนี่ยหลังจากที่ผ่าตัดแล้วเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีวิธีการดูแลตัวเองเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งดูแลความสวยงามเนี่ยไม่เหมือนใครนะฮะในช่วงนี้เรามีสกู๊ปพิเศษนะครับจากคนสนิทของน้องตุ้มจะมาเล่าให้เราฟังไปดูกันเลยครับ
คือความรู้สึกก่อนที่จะได้ได้เป็นน้องตุ้มก็รู้สึกว่าน้องตุ้มก็คือเด็กนักมวยธรรมดาคนหนึ่งเป็นเด็กที่ที่รู้กันทั่วประเทศอยู่แล้วว่าเป็นเด็กนักมวย ที่มีจิตใจที่เป็นผู้หญิงนะครับก็ไม่ได้คิดอะไรว่าเป็น
คนนี้ใครล่ะ
อ๋อพี่อาร์ตค่ะ
ชีวิตเขาจะเป็นยังไงดำเนินชีวิตมันยังไงจะลำบากขนาดไหน
เป็นคนที่มาแสดงเป็นตัวตุ้มเอง
หลังจากที่ได้เล่นประวัติ
อ๋อ
อ๋อ
ของน้องตุ้มมาแล้วครับก็รู้สึกว่า ชีวิตของน้องตุ้มเนี่ยมีความอดทนมากแล้วก็มีความรับผิดชอบมากแล้วก็อืมก็อยากจะขอบอกน้องตุ้มไว้ก็คงอย่างนี้ต่อไปนะครับก็คือ มีความรับผิดชอบแล้วก็อดทนแล้วก็รักคุณพ่อคุณแม่ตลอดไปครับ
สวัสดีค่ะพี่ตุ้มเจเน็ตเองค่ะ ถ้าอยากทราบนิสัยพี่ตุ้มเหรอคะ ต้องถามเจเน็ตเลยค่ะ เพราะว่าพี่ตุ้มเองเขาเป็นคนแบบว่า ไม่ค่อยพูดนะคะ ถ้าทะเลาะกันกับใครก็ด่าคนไม่ค่อยเป็นนะคะ แล้วก็ พี่เขาเป็นคน ฟอร์มจัดมากค่ะ อีกอย่างนะคะพี่ตุ้มเป็นเหมือนกับเป็นคนโรคจิตเลยค่ะ
ห้องจัด
เพราะว่า ตอนคืนนะคะ ถ้าไม่มีใครอยู่ห้องอะค่ะ เขาจะชอบเอาเหล็กแหลมๆอะค่ะ มากดสิวตัวเองบางครั้งนะคะจะมาแต่ข้างนอกมาเจอพี่ตุ้มนะคะ เหมือนเป็นอิสุกอิสัยเลยค่ะ เพราะว่าเป็นจุดดำๆเต็มหน้าเลยค่ะ แล้วก็บางครั้งนะคะพี่ตุ้มอะค่ะ ชอบถอดเสื้อผ้าเต้นอยู่หน้ากระจกค่ะ ประมาณว่าดูหุ่นตัวเองว่าหุ่นตัวเองดีขึ้นเยอะขนาดไหนตั้งแต่เป็นผู้ชายแล้วก็มากลายเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากฝากถามพี่ตุ้มนะคะว่าเมื่อไหร่พี่ตุ้มจะมีแฟนคะอยากให้พี่ตุ้มเลิกฟอร์มจัดได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะไม่มีแฟนนะคะบ๊ายบาย
<laughs> ล่าสุดนี่ใครครับน้องตุ้ม
น้องเจเน็ตนะคะก็ซึ่งรักเขาเหมือนน้องสาวค่ะแล้วก็
น้องเจเน็ตอ๋อ ครับ
อืม สนิทกัน
เราก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมานานพอสมควรแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ ก็มีวิธีการดูแลตัวเองหน้ากระจกอย่างที่เจเน็ตว่าอย่าง
เออเขาบอกชอบเต้นรำหน้า
ตุ้มตุ้มคิดว่า
นั้นนะคะ
กระจก
คงไม่แปลกนะคะเพราะว่าเห็นผู้หญิงหลายๆคนก็น่าจะเป็นเป็นแบบตุ้มนะคะ
อืม
เพราะว่าคือเราก็อยากจะรู้ว่าใช่สำรวจตัว
สำรวจตัวเองอ่ะนะอ่า
ตัวเอง
เองว่าสัดส่วนเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เราอ้วนไปหรือว่าผอมไป
เป็นยังไงใช่ ครับ
อืม
คิดว่าผู้หญิงกับกระจกเป็นของคู่กันค่ะผู้หญิงเนี่ยเหมือนเสมือนนกหงส์หยกที่ชอบกระจก
นี่
ไปไหนก็ต้องพกไว้ตลอดเลยว่าต้องเช็คดูว่าความงามความสวยตัวเองเป็นไงบ้าง
อ่า
อืม
<laughs> แล้วที่เจเน็ตเขาบอกฟอร์มจัดอ่ะ
ไม่เชิงว่าฟอร์มจัดนะคะก็คือเหมือนกับว่าเราเป็นผู้หญิงเราไม่ควรที่จะไป
อ่าไปประแจะประแจ๋
อื ม
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไปขอเบอร์โทรผู้ชายก่อนเห็นผู้ชายแล้วแบบว่ารีบเข้าไปหาเขาก่อนบอกว่ารักเขาก่อนคือตุ้มจะไม่ทำอะไรที่แบบว่าจะจะไม่เริ่มต้นอะไร
อ่า อ่า อ่า
อืม
กับผู้ชายก่อน
ผู้ชายในสเปคน่าจะมีเนาะ
มีค่ะ
ชอบแบบไหนเออน้องตุ้ม
ที่ชอบนะคะก็คืออย่างแรกเนี่ยเขาต้องรักที่ตัวตุ้มเป็นตัวตุ้มเอง
อ่าโอเค
อืม
คือรับได้ว่าที่ตุ้มเป็นแบบนี้
ยอมรับยอมรับเราอ่าเข้าใจ
อืม
แล้วก็อย่าไปคิดถึงเรื่องอดีต
อือฮึ
อืม
ฉันเคยเป็นใครมาจากไหน
โปรดอย่าถามว่าฉันเป็น
อืม
ใช่
ใครอ่
อา
ค่ะ
า
ก็คือคิดถึงเรื่องอนาคตภายภาคหน้ามากดีดีกว่า
อือฮึ
อืม
ว่าเรารักกันแล้วเนี่ยจะอยู่กันได้หรือเปล่าแล้วก็ควรจะเริ่มต้นชีวิตยังไงคือคิดว่าต่างคนควรจะมีพื้นฐานของตัวเองมาก่อนแล้วค่อยมาเจอกันถ้าเกิดต่างคนต่างไม่มีพื้นฐานที่มั่นคงเนี่ยมารักกันเลยมันก็อาจจะพังทลายไปได้
อืม ครับ ยาก เขาบอกชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเคยแต่สวมมงคลนักมวยอ่า <laughs> คิดอยากจะสวมมงคลสมรสไหมครับ
ค่ะเป็นเรื่องธรรมดานะคะที่ที่ตุ้มคิดว่าตุ้มเป็นผู้หญิงแล้วแล้วก็พร้อมที่จะทำตัวให้เป็นกุลสตรีไทยที่ที่ดีเขาทำที่ผู้หญิงดีๆเขาทำกัน
นี่ ครับ
ค่ะ
ตุ้มก็พร้อมที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็อยากจะใช้ชีวิตเหมือนผู้หญิงปกติธรรมดาทั่วไปทุกอย่างค่ะ
ครับนะฮะ
อืม
แต่งงานมีครอบครัวมีสามี
ยังไงก็ขอให้น้องตุ้มโชคดีนะ
ค่ะยังไงก็
ค่ะ
ครับประสบความสำเร็จทั้งด้าน
ขอให้โชคดีกันในความรัก
หน้าที่การงานและความรักนะครับผมและคุณหมอจะเอาใจช่วยแล้วก็ท่านผู้ชมอีกหลายๆท่านที่ชมอยู่น้องตุ้มปริญญาเจริญผลขอบคุณมากครับน้อง
ค่ะ
ขอบคุณ
ตุ้มครับ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ